เหรียญ5 บาทในรัชกาลที่ 9 ผลิตจากโลหะ คิวโปรนิเกิลสอดไส้ทองแดง ความโตของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านวงขอบจะเป็นเฟืองตลอดทั้งเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ด้านหลังของเหรียญจะบอกชนิดราคาและปีพ.ศ.ที่ผลิต เหรียญปีพ.ศ. 2531 เป็นปีแรกของการผลิตเหรียญ5 บาทชนิดเก้าเหลี่ยม จำนวนการผลิต 44,503,000 เหรียญ ซึ่งผลิตมาเป็นปีแรกจึงทำให้เหรียญหาได้ยากในปัจจุบันและมีราคาในการซื้อขาย ลองนำเหรียญของท่านมาดูแค่ปีพ.ศ.ก็มีราคา